สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผม August Channel วันนี้ผมมีหนังเกาหลีมาสปอยครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า The flatterer จะเป็นยังไง เมื่อพระเอกของเรื่องนั้นต้องเรียนอยู่ในโรงเรียนอันธพาลนักเลงครับ ที่นี่มีแต่นักเลงและมีแต่เด็กเกเรเต็มไปหมดเลย ตัวพระเอกนั้นจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ที่นี่หรือไม่ มารับชมรับฟังผมสปอยกันเลยดีกว่าครับ ก่อนรับฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วยนะครับ ขอแนะนำตัวละครตัวแรกนะครับ คือพระเอกของเรื่องนี้ เขาเป็นเด็กเนิร์ดใจร้อนเป็นเด็กเรียนครึ่งหนึ่งเป็นนักเลงครึ่งหนึ่งครับ คนที่สองคือนางเอกแชมป์ยูโดประจำโรงเรียนแห่งนี้เลย ไม่มีใครคนไหนกล้าหาเรื่องเธอเลยแม้แต่นิด เพียงแค่รอยยิ้มของเธอมันก็สวยเหมือนนางฟ้าอเวจีมาบังเกิดแล้ว คนที่สามคือไอ้เปียกเด็กเนิร์ดขี้ขลาดที่แอบชอบนางเอกเป็นชีวิตจิตใจ ไอ้เปียกจะทำทุกๆทางเพื่อขัดขวางไม่ให้พระเอกและนางเอกนั้นได้รักกัน คนที่สี่เจ้าพ่อยากุซ่าอายุ สามสิบ กว่าเกือบ สี่สิบ แต่กลับมาเรียนหนังสืออีกครั้งใหม่ แค่เห็นใบหน้าและรอยสักก็ไม่มีใครกล้ายุ่งกับพี่บึกคนนี้อีกแล้ว คนสุดท้ายนี่คือตัวโกงของเรื่องมีชื่อว่าไอ้แดงครับ เป็นจอมรังแกจอมบูลลี่หาเรื่องพระเอกทั้งเรื่องเลยครับ นี่คือปฐมบทเริ่มต้นของหนังเรื่อง The flatterer ที่ผมนั้นกำลังจะสปอยครับ วันแรกของการเริ่มเรียนพระเอกนั้นเป็นเด็กใหม่สุดๆ และมีไอ้บึกที่เป็นเจ้าพ่อยากุซ่าแฝงตัวมาเรียนในประเทศเกาหลีใต้เป็นเด็กใหม่อีกด้วย ที่นี่มันคือโรงเรียนปงรังที่รวมไปด้วยแต่เด็กแสบ ที่นี่มีแต่นักเลงมีแต่เด็กเรียนไม่จบอายุเกือบสามสิบทุกๆคน อย่างเช่นไอ้แดงที่มาสายและไม่เคยส่งการบ้านครูเลย มันเป็นนักเลงที่ไม่มีครูคนไหนกล้าเอาเรื่องครับ เพราะบ้านมันนั้นรวยมากๆ ส่วนพระเอกนั้นเดินเข้ามาเรียนวันแรกก็ได้เจอกับนางเอก ซึ่งดูเหมือนว่านางเอกนั้นจะแอบชอบพระเอกตั้งแต่แรกเจอ นั่นจึงทำให้ไอ้เปียกที่ชอบนางเอกอยู่นั้นเริ่มไม่ชอบขี้หน้าพระเอกครับ เพราะไอ้เปียกรู้ได้ทันทีว่านางเอกชอบพระเอกแล้วแน่ๆ แต่ทว่าพระเอกนั้นไม่สนใจทั้งคู่ที่ยืนดูอยู่เลย เพราะเขาเป็นเด็กฉลาดอยากเรียนให้จบเพื่อไปเป็นหมอ แต่ไม่ทันไรพวกนักเลงก็มาต้อนรับน้องใหม่อย่างพระเอกทันที มันใช้พระเอกนั้นไปขัดห้องน้ำขัดขี้ให้หน่อย ซึ่งพระเอกนั้นไม่ได้กลัวพวกมันเลยแม้แต่นิด เขารีบท้าพวกนักเลงออกไปต่อยกันด้านนอกจบเรื่องนี้เร็วๆซะ พวกมันนั้นชอบใจที่เด็กใหม่อย่างพระเอกใจถึงขนาดนี้เลยว่าไอ้ทิศพระเอกเดินออกมาก็เจอกับน้องสวย สาวสวยประจำโรงเรียน เธอเดินผ่านมาและเรียกให้พระเอกนั้นหยุดก่อน เธอรีบบอกทันทีว่าเธอนั้นชอบพระเอกมากๆ พระเอกจึงด่าว่าอีโง่ ฉันไม่มีเวลาคุยกับเธอหรอกนะ จะไปไหนก็ไป พวกฉันกำลังมีเรื่องกันอยู่ นั่นจึงทำให้น้องสวยเธอเสียใจมากที่โดนหักหน้าแบบนี้ เล่นเอาซะคนอื่นงงที่พระเอกปฏิเสธนางฟ้าแบบนี้ได้จังได ทั้งสองกลุ่มเกือบจะต่อยกัน แต่เสียงออดก็ดังแอดแอด นั่นจึงทำให้วันแรกของการมีเรื่องจึงยังไม่มีเรื่องกันและพระเอกก็ยืนยันว่ากูไม่เคยกลัวพวกมึงเลยนะ ไอ้แดงเดินเข้ามากลางเต็มที่เดินอย่างแอค ลูกน้องก็รีบฟ้องว่าเด็กใหม่อย่างพระเอกไม่กลัวพวกเราครับ พระเอกก็รีบมองหน้าและบอกว่าอย่ารุมดิวะ ถ้าอยากต่อยก็เข้ามาตัวต่อตัว หลังจากนี้ไป พระเอกนั้นโดนหมายหัวเต็มตัวแล้วครับครูประจำชั้นก็ห้ามไม่ให้พวกนักเลงทำร้ายเด็กใหม่อย่างพระเอกเด็ดขาดและครูก็เรียกให้ไอ้แดงออกมาทำโทษเพราะมาโรงเรียนสายทุกๆวันแบบนี้พอไอ้แดงเดินออกมาก็ถึงกับหยุดชะงักเพราะมีชายตัวใหญ่กำยำห่ำแข็งแรงเดินเข้ามาชายคนนี้เป็นเจ้าพ่อยากุซ่ามีนามว่าไอ้บึกครูจึงทำโทษทุกคนที่มาเรียนสายหน้าห้องและครูก็ไม่รู้ว่าไอ้บึกที่อยู่ตรงหน้าเป็นอดีตยากุซ่าครับครูใช้ไม้ตีไอ้บึกโคตรแรงและสงสัยว่าทำไมไอ้บึกไม่ร้องไม่เจ็บสักแอะไอ้บึกมีสายตาที่น่ากลัวหันกลับไปมองครูครูจึงบอกให้ไอ้บึกถอดกางเกงออกมาเดี๋ยวนี้ครูถอดกางเกงออกมาก็ต้องตกใจรอยสักยากุซ่าพญามังกรเล่นเอาซะเพื่อนๆในห้องอาปากค้างพูดไม่ออกเล่นเอาซะคุณครูนั้นดึงกางเกงใส่คืนให้ไอ้บึกทันทีห้องเรียนห้องนี้คือศูนย์รวมเด็กนรกชัดๆเลยครับด้านนางเอกที่รู้ข่าวว่าน้องสวยนั้นจีบพระเอกไม่ติดนั่นจึงทำให้น้องสวยนั้นเดินมาหาเรื่องนางเอกที่นินทาใช้มือจิกหัวพยายามจะตบนางเอกเธอประโดนนางเอกแชมป์ยูโดจับทุ่มจนตีลังกาเธอหาเรื่องผิดคนซะแล้วเพราะนางเอกนั้นแข็งแกร่งกว่าผู้ชายหลายคนเสียอีกตอนนี้พวกนักเลงสนใจเด็กใหม่สองคนในห้องมากๆคนแรกก็คือพระเอกตัวเล็กหน้าหล่อแต่ดูจัดการง่ายต่อยง่ายแน่ๆคนที่สองไอ้บึกตัวใหญ่เหลือเกินดูแล้วจะจัดการยากไอ้แดงจึงเข้ามาหาเรื่องพระเอกเป็นคนแรกเลยมันเล่นสกปรกเตะไข่พระเอกเข้าไปเต็มๆแทนที่จะใช้วิธีต่อสู้กันแบบลูกผู้ชายไอ้แดงกลับเหยียดหยามอยากใช้ให้พระเอกนั้นเป็นทาสรับใช้พระเอกบัดฟิวขาดวิ่งเข้าไปกระโดดต่อยยอดหน้าไอ้แดงเข้าไปเต็มๆพร้อมกับเตะยอดหน้าไอ้แดงให้ค้างไปอีกหนึ่งทีตอนนี้ในห้องเรียนก็พากันคึกคืนวิดวิวพอครูสอนภาษาอังกฤษหน้าตาน่ารักจนทำให้ทุกคนนั้นมีกระจิกกระใจอยากเรียนส่วนพระเอกก็โดนรุมจึงทำให้เขานั้นไปเข้าเรียนอังกฤษวันแรกไม่ทันพระเอกใช้มือบีบน้องชายกองน้อยในดวงใจของนักเลงบังคับให้พวกนักเลงร้องเพลงชาติแต่พระเอกก็พลาดโดยไอ้แดงบีบช้างน้อยยำยำเหมือนกันการครูคนสวยพยายามสอนนักเรียนเธอก็โดนพวกเด็กเกเรพวกนี้แอบเซลฟี่ในสิ่งที่มันไม่ดีครับไอ้บึกที่เห็นจึงไม่พอใจที่พวกมันทำตัวแบบนี้ไอ้บึกปลากพวกนักเลงไปต่อยในห้องน้ำสั่งสอนไม่ให้เด็กพวกนี้ทำชั่วๆแบบนี้อีกด้านนางเอกก็งงว่าพระเอกและไอ้แดงกำลังทำอะไรกันอยู่นึกว่าตุ๋ยกันสิ่งที่เธอเห็นนั้นทุเรศมากๆเพราะทั้งสามคนนั้นพากันจับหำต่างคนต่างไม่ยอมใครครับพวกนักเลงก็ไม่พอใจมากๆที่ไอ้บึกนั้นทำเพื่อนของมันมันจึงใช้โอกาสที่ไอ้บึกนั้นลับกลับไปเอาคืนมันเอาน้ำราดหน้าราดหัวไอ้บึกกลางห้องเรียนไอ้บึกลุกขึ้นมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับพวกมันไล่ตะบันหน้าต่อยหน้าพวกนักเลงเละเป็นโจ๊กนั่นจึงทำให้พระเอกรู้ว่าไอ้บึกนี่แหละอดีตยากุซ่าครองเมืองอยู่แถวบ้านโดยที่นักเลงพวกนี้มีอายุแค่ สิบแปด สิบเก้า โดยที่ไอ้บึกมีอายุเกือบสี่สิบปีผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเล่นผิดคนซะแล้วต่อให้รุมยังไงก็ไอ้บึกไม่ลงครับเพราะสิงโตที่คำรามมันมักล่าเหยื่อโดยที่ไม่แยแส ต่อยพวกนักเลงเล่นสกามโยกเรียงตัวถอดเสื้อออกมาทำให้ทุกคนนั้นเห็นรอยสักเก้าสิบเก้าบาทและไม่มีใครหน้าไหนกล้ายุ่งกับไอ้บึกอีกพากันยกธงขาวขอพี่กลายเป็นลูกน้องของไอ้บึกพากันกลัวพากันยอมรับใช้หลังจากนี้ต่อจากนี้ทุกคนยอมให้ไอ้บึกเป็นคนคุมห้องเรียนแห่งนี้ทันทีไอ้แดงมันก็ห้าวเดินเข้ามาท้าไอ้บึกสู้แต่ลูกน้องก็ห้ามเอาไว้กระซิบว่าลูกพี่อย่าไอ้บึกคืออดีตยากุซ่าครับนั่นจึงทำให้ไอ้แดงกลัวยอมก้มหัวรับใช้ประจบสอพออยากให้ไอ้บึกนั้นมาเป็นลูกพี่ทั้งๆที่มันนั้นแอบคอยแทงข้างหลังไอ้บึกได้ตลอดเวลาเลยไอ้ชั่วนี่เลิกเรียนมาพระเอกก็กำลังกลับบ้านมีสาวใหญ่เธอพยายามเข้ามาขอพระเอกเป็นแฟนเธอขู่ว่าถ้าพระเอกไม่ยอมเป็นแฟนเธอเธอจะลากพระเอกไปกระทืบเสียงช้างร้องว้ากว้ากโดยที่นางเอกนั้นเดินผ่านมาทางนี้พอดีเธอเห็นว่าพระเอกนั้นกำลังโดนสาวใหญ่ลากไปตบนางเอกจึงถามว่าเธอทำอะไรพระเอกปล่อยเดี๋ยวนี้พระเอกก็ร้อง ช่วยผมด้วยครับช้างป่ามันกำลังตกมันครับสาวใหญ่ประตบหัวพระเอกแล้วไล่ให้นางเอกออกไปถ้าไม่อยากโดนเธอกิ้งทับนางเอกประจับสาวใหญ่ทุ่มกับหลังจนพื้นสะเทือนนี่แหละครับคือที่มาของคำว่าล้มช้างโดยแท้จริงนางเอกจึงตัดสินใจชวนให้พระเอกเข้าชมรมยูโดพระเอกก็นึกเพ้อฝันไปไกลว่าถ้าเข้าชมรมยูโดมันจะทำให้เขานั้นข่มเหงพวกนักเลงได้มันจะทำให้เขาแข็งแกร่งจนพวกนักเลงนั้นไม่กล้าเข้ามายุ่งนั่นจึงทำให้พระเอกนั้นตัดสินใจเข้าชมรมยูโดทันทีเลยแต่ทุกๆวันนั้นพวกนักเลงมันก็หมายหัวพระเอกอยู่สม่ำเสมอพระเอกก็บ้วนน้ำลายใส่น้ำอัดลมกระป๋องครับและยื่นน้ำอัดลมให้พวกมันกินถ้าอยากกินมึงก็เดินเข้ามาต่างฝ่ายต่างไม่ยอมยังไงก็ไม่มีวันจบสิ้นสิครับจึงทำให้พวกนักเลงนั้นรีบเดินมาใช้พระเอกไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้พวกมันหน่อยต้มมาด้วยมันตั้งใจเรียกให้พระเอกนั้นเป็นเด็กซื้อบะหมี่ครับและมันก็โกหกว่าถ้าพระเอกไม่ซื้อมันจะให้ไอ้บึกมาจัดการนั่นจึงทำให้พระเอกนั้นยอมเพราะตัวเขานั้นสู้ไอ้บึกไม่ได้แน่ๆพระเอกซื้อบะหมี่มากระเททิ้งกลางห้องเลยครับเพราะตัวเขาไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นยกเว้นไอ้บึกคนเดียวที่พระเอกไม่กล้าต่อกรด้วยถ้าสู้ตัวต่อตัวไม่มีใครสู้พระเอกได้แน่นอนนะครับตอนนี้แต่พวกมันนั้นมีนักเลงนั้นเยอะเกินแถมใช้อาวุธเล่นงานพระเอกเล่นงานทีเผลอเล่นงานด้านหลังใช้ไม้ตีหลังนั่นจึงทำให้พระเอกพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกและได้นางเอกคอยทำแผลและดูแลนางเอกจึงแนะนำให้พระเอกรู้จักกับไอ้เปียกโดยตรงและเธอรู้สึกว่าทั้งสองมีนิสัยที่คล้ายๆกันบ้าเหมือนกันไอ้เปียกก็เยาะเย้ยว่ามันจะไม่เป็นเพื่อนกับพระเอกเด็ดขาดล้อว่าพระเอกนั้นเป็นเด็กซื้อบะหมี่ให้กับพวกนักเลงไอ้เปียกมันไม่ชอบพระเอกอยู่แล้วครับเพราะมันรู้ดีว่านางเอกนั้นชอบพระเอกอยู่เพราะไอ้เปียกนั้นก็ชอบและคลั่งไคล้นางเอกเป็นอย่างมากเขาเรียกว่าอิจฉาพระเอกเดินไปไหนมาไหนก็โดนพวกนักเลงล้อมเอาไว้โดนพวกมันรุมต่อยไม่พอยังโดนพวกมันนั้นเอาเงินไปหมดกระเป๋าอีกแถมยังโดนไอ้แดงใช้ให้ไปซื้อบะหมี่อีกรอบมันอยากจะกินบะหมี่จากท่ารับใช้อย่างพระเอกที่เป็นคนไปซื้อและต้มให้มันกินพระเอกก็ยอมไปซื้อเพราะไม่อยากมีปัญหากับพวกมันแล้วอยากจะตั้งใจเรียนหมอเขาจึงโดนไอ้เปียกล้อเลียนว่าเป็นเด็กซื้อบะหมี่งั้นหรอโดนมันเยาะเย้ยที่เป็นทาสรับใช้ส่วนพระเอกที่ได้ยินก็รู้สึกไม่ชอบใจเอาบะหมี่ปาลงพื้นจนเละเลยครับใช้ตีนขยี้บะหมี่พร้อมกับเดินด้วยไปความแค้นถือไม้เข้ามาปิดห้องน้ำตีไอ้แดงครับไอ้แดงก็ถามว่าไหนว่าบะหมี่ที่ให้ไปซื้อนั่นจึงทำให้พระเอกฟิวขาดเอาไม้ตะบะแตกนั้นตะบันตีจนไอ้แดงนั้นร้องไห้ใช้ไม้ตีเข้าไปเป็นชุดจนไอ้แดงนั้นหัวแตกไปหลายแผล ตีซะไอ้แดงนั้นก้มกราบตีนขอให้พระเอกนั้นหยุดพระเอกก็ขอร้องอย่างเดียวขอไม่ให้พวกนักเลงนั้นมายุ่งกับเขาอีกเขาจะเรียนแต่เหตุการณ์นี้มันเข้าทางแผนของไอ้แดงครับไอ้แดงแกล้งป่วยและนอนโรงพยาบาลเรียกค่าเสียหายจากพ่อของพระเอกครับมันแกล้งป่วยและตีเนียนได้สำเร็จพ่อของพระเอกนั้นจ่ายค่าเสียหายจนไอ้แดงนั้นชอบใจถ้าตีเป็นเงินไทยก็หนึ่งแสนบาทเข้าไปเต็มๆได้ไอ้บึกที่กลับบ้านนั้นก็เจอกับคู่อริเก่าพวกมันคือมาเฟียหัวเราะชอบใจที่ไอ้บึกกลับมาเรียนมัธยมใหม่ครูคนสวยพยายามเข้ามาช่วยไอ้บึกเพราะเธอนั้นเป็นคุณครูยังไงก็ต้องปกป้องนักเรียนไอ้บึกประโชโหดปิดเกมใส่พวกมาเฟียมีกันสามคนจัดการคนละสามวินาทีเล่นเอาสักครูตกใจนี่มันนักเรียนหรือนักเลงกันแน่พระเอกเห็นว่าไอ้บึกเป็นคนเดียวที่พวกนักเลงไม่กล้ายุ่งด้วยเขาจึงตัดสินใจเข้าไปประจบสอพออยากเป็นลูกน้องของไอ้บึกอยากให้ไอ้บึกนั้นฝึกวิชาชกต่อยให้โคตรสวยเลยครับพระเอกดึงกระเป๋าของไอ้บึกขาดและพาไอ้บึกมาซื้อกระเป๋าลายการ์ตูนสุดน่ารักหัวเราะชอบใจที่ไอ้บึกนั้นได้กระเป๋าลายเฟี้ยวเจียวเรืองแสงกระเป๋าลายเดียวกับเด็กอนุบาลเลยเด็กน้อยถามว่าไอ้บึกพี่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 อายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมใช้กระเป๋าลายปัญญาอ่อนจังถ้าแก่แล้วก็อย่าใช้กระเป๋าลายนี้เซ่ไอ้บึกนั้นก็เขินครับที่โดนเด็กแซวถึงตัวเขาจะโหดแต่ก็อยู่ในโหมดน่ารักนะครับไอ้บึกเนี่ยและนี่คือไอ้แว่นตัวเขานั้นพยายามตีสนิทกับพระเอกไอ้แว่นคิดแผนการที่จะทำให้พวกนักเลงนั้นกลัวพระเอกครับมันจะไปหลอกทุกคนว่าพระเอกนั้นเป็นลูกชายของมาเฟียแก๊งสเตอร์ไอ้แว่นใช้สีวาดรอยสักที่แผ่นหลังของพระเอกเป็นลายเสือโคร่งและไปไล่บอกทุกคนว่าพระเอกเป็นลูกชายของมาเฟียอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดนักเลงทุกคนพากันวิ่งออกมาดูก็เห็นว่าพระเอกมีรอยสักที่แผ่นหลังจริงๆทุกคนก็พากันเชื่อว่าพระเอกเป็นลูกชายของมาเฟียนั่นจึงทำให้พวกนักเลงกลัวพระเอกสุดๆไปเลยเอาขนมเอาน้ำเอาเงินมาบริการพระเอกอย่างดีพระเอกปัดโชโหดไล่ต่อยพวกนักเลงเรียงตัวเลยครับตอนนี้พวกมันนั้นกลัวพระเอกไม่มีใครกล้าเลยสักคนไอ้บึกก็มาห้ามบอกให้พระเอกพอได้แล้วพอใจได้แล้วพระเอกก็ต้องยอมหยุดเพราะเขานั้นไม่กล้างัดกับไอ้บึกครับตอนนี้ไอ้แดงหายดีแล้วกลับมาเรียนตามปกติเลยไอ้แดงบอกพวกนักเลงว่าพวกมึงโดนหลอกแล้วพระเอกไม่ใช่ลูกชายของมาเฟียนั่นจึงทำให้ความแตกและพระเอกก็ซวยสุดๆโดนพวกนักเลงนั้นลากไปกระทืบลากไปเตะดังเดิมครับโดยที่พวกมันนั้นอยากให้พระเอกลาออกจากที่นี่ออกไปมันตบหน้าพระเอกมันรุมแกล้งพระเอกเพราะพวกมันนั้นมีเยอะกว่าแถมพระเอกนั้นต้องคอยซื้อข้าวให้กับพวกนักเลงกินทุกๆวันใช้เงินตัวเองด้วยนั่นจึงทำให้เขาโดนไอ้เปียกล้อเลียนทันทีที่รับใช้พวกนักเลงไอ้เปียกกำลังเดินกลับบ้านเลยโดนพระเอกท้าต่อยด้วยความแค้นไอ้เปียกเปิดใส่ก่อนเลยครับนั่นยิ่งทำให้พระเอกโมโหทวีคูณขึ้นไปอีกทั้งสองดวลกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมนั้นไม่ชอบขี้หน้ากันและฝีมือของทั้งสองก็สูสีกันมากๆพระเอกโดนต่อยไอ้เปียกก็โดนถีบครับต่อยกันอยู่ตรงนั้นสักพักก็หมดแรงผลการต่อสู้ออกมาเสมอทั้งคู่ไม่มีใครชนะและทั้งคู่นั้นก็ไม่ชอบหน้ากันนับจากนี้ พระเอกก็กลายเป็นเด็กวิ่งซื้อบะหมี่ให้กับไอ้แดงโดยปริยายแถมยังเป่าบะหมี่ร้อนๆให้ไอ้แดงกินบริการป้อนถึงปากรับใช้ดีสุดๆตอนนี้ในห้องกำลังสอบปลายภาคและเห็นว่าไอ้เปียกการเรียนนั้นตกต่ำกำลังจะสอบตกเขาจึงเขียนกระดาษคำตอบและโยนให้ไอ้เปียกไว้ลอกเพราะถ้าใครสอบไม่ผ่านก็ต้องซ้ำชั้นทั้งหมดครับนั่นจึงทำให้ไอ้เปียกสอบผ่านและชอบใจขอบใจพระเอกเป็นอย่างมากไอ้บึกที่เห็นเหตุการณ์จึงเรียกให้พระเอกออกไปคุยกันด้านนอกเรียกไปคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องนี่จึงทำให้นักเลงคิดว่าพระเอกเป็นพวกไอ้บึกไปแล้วไอ้บึกขอให้พระเอกช่วยส่งกระดาษคำตอบเวลาสอบให้หน่อยเขาอยากเรียนจบอยากกลับไปรับตำแหน่งเจ้าพ่อยากุซ่านั่นจึงทำให้พวกนักเลงไม่มีใครกล้ายุ่งกับพระเอกอีกเพราะเห็นว่าพระเอกนั้นสนิทกับไอ้บึกมากขึ้นไปทุกทีแต่พระเอกนั้นไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ถึงแม้ว่าตัวเขาจะสนิทกับไอ้บึกมากเท่าไหร่พระเอกก็ยังจะเอาชนะอยากจะเอาชนะไอ้แดงด้วยตัวเองตอนนี้พวกมันนั้นลากพระเอกมากระทืบด้านนอกไม่มีใครกล้าต่อสู้ตัวต่อตัวกับพระเอกเลยครับมันจึงใช้วิธีรุมเพราะถ้าสู้ตัวต่อตัวมันแพ้พระเอกมาทุกคนแล้ววันนี้พระเอกแพ้แต่พระเอกนั้นจะมาท้าสู้ทุกๆวันด้วยความแค้นไอ้บึกที่เห็นแผลใบหน้าของพระเอกจึงถามว่าพระเอกนั้นโดนใครทำมาพระเอกนั้นไม่ยอมบอกเพราะว่าเรื่องนี้เขาจะเป็นคนจัดการเองไอ้บึกก็ไม่ยอมครับเพราะพระเอกเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขามากทำให้เขาเรียนจบไอ้บึกจึงไปเรียกพวกนักเลงมาคุยด้วยกันทั้งหมดไอ้บึกถามว่าใครเป็นคนทำร้ายพระเอกไอ้บึกจับทุ่มและต่อยเรียงตัวเลยครับต่อยจนพวกนักเลงนั้นยอมก้มหัวก้มหน้ามุดดินและกลัวสุดๆแต่มีไอ้แดงที่ไม่กลัวไอ้บึกครับปากดีนั่นจึงทำให้ไอ้บึกกระโดดถีบยอบหน้าไอ้แดงจนพักรีบหาไอ้แดงส่งโรงพยาบาลแทบไม่ทันพากันวิ่งหนีตีนแตกไม่มีใครกล้ายุ่งอีกแล้วไอ้แดงจึงซื้อบะหมี่มาขอโทษพระเอกต่อเลยและมันจะขอไม่ยุ่งกับพระเอกอีกต่อไปมันเปลี่ยนเป้าหมายจะมารังแกไอ้เปียกแทนพระเอกครับไอ้เปียกก็ไม่กล้าสู้นั่นจึงทำให้พระเอกเข้ามาห้ามและช่วยไอ้เปียกเอาไว้พระเอกบอกว่าพวกมึงมารังแกกูคนเดียวพอถ้าอยากรังแกคนอื่นให้รังแกกูแทนนะเขาช่วยไม่ให้ไอ้เปียกโดนพวกนักเลงนั้นหมายหัวนั่นจึงทำให้ไอ้เปียกขอบคุณที่พระเอกช่วยเขาจนเล็ดลอดตอนนี้พระเอกนั้นฝึกยูโดจนแข็งแกร่งขึ้นและเป็นชายคนแรกที่สามารถเอาชนะนางเอกได้เวลาไปไหนมาไหนกับไอ้บึกก็ไปกันสองคนครับเป็นเพื่อนรักเป็นเพื่อนตายด้วยกันทั้งคู่แต่มีหนึ่งสิ่งที่พระเอกนั้นอยากจะทำก็คือตัวเขานั้นอยากจะกระทืบหน้าของไอ้แดงเหลือเกินในเมื่อไอ้แดงมันจะไม่ยอมอีกต่อไปมันจึงวางแผนกับลูกน้องเก็บทั้งไอ้บึกและพระเอกไปเลยหาโอกาสระหว่างที่ไอ้บึกนั้นนั่งขี้สุดฟินมันก็ถือมีดถือไม้รอกระทืบหน้าห้องน้ำเปิดประตูออกมาจะเอเบบีเหม็นขี้ชิบหายพอต่อจากนี้ไปพวกมันจะไม่ยอมไอ้บึกอีกแล้วใช้โอกาสตอนที่ไอ้บึกขี้พวกมึงเป็นนักเลงกันยังไงวะเนี่ยรอบกัดตอนคนอื่นเขากำลังเบ่งขี้โถ่ไอ้ทิศไอ้บึกถึงกับอุทานให้กูขี้แป๊บก็ไม่ได้พวกมึง เบ่งแป๊บไอ้บึกลุกออกมาไล่ทีบยอดหน้าพวกนักเลงจับหน้าพวกนักเลงกดลงไปดมขี้ในโถส้วมไอ้บึกเป็นไล่ต่อยไล่เก็บทีละคนบังอาจมากๆที่ทำให้เขาขี้ข้างในง้างมาต่อยทีลืมจังหวัดลืมบ้านลืมอำเภอลืมตำบลไม้แข็งๆไอ้บึกประจับหักหมดเหลือเพียงไอ้แดงเพียงคนเดียวที่พยายามประจบและขอโทษประโดยไอ้บึกต่อยจนเบ้าหูเบ้าตาแตกสุดท้ายก็เหมือนเดิมพากันกลัวและขอกลับไปเป็นลูกน้องรับใช้ ต่อไปนี้ไม่มีใครกล้ากับไอ้บึกอีกแน่แต่วันนี้พระเอกนั้นฟิลขาดถือไม้มาเดินคนเดียว ตั้งใจไปท้าไอ้แดงต่อยตัวต่อตัว โดยที่พระเอกนั้นขอไม่ให้ไอ้บึกเข้ามายุ่ง ไอ้แดงมันก็กลัวครับเพราะรู้ว่าพระเอกเป็นแชมป์ยูโดคนใหม่ โดยพระเอกเอาไม้ชี้หน้าท้าให้ออกไปด้านนอกกูจะตีมึงให้ยุ่มไอ้บึกนั้นก็ขอให้พระเอกใจเย็นพวกเราอย่ามีเรื่องกันเลยพระเอกมันก็ไม่สนใจครับไล่ทีพวกนักเลงและบอกให้พวกมันเข้ามาได้เลย ถ้าใครอยากตายมึงเดินเข้ามาพระเอกถามว่าไอ้แดงมึงจะเอายังไงมึงจะต่อยกับกูไหมไอ้แดงก็ปฏิเสธเพราะกลัวพระเอกมาก และสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับพระเอกอีกแล้ว ยอมพระเอกตลอดไป นับได้ว่าตอนนี้พระเอกมีความสุขสุดๆ ได้ฝึกยูโดกับนางเอกแบบใกล้ชิด และโดนนางเอกจุ๊บปากทีเผลอและหนังเรื่อง The flatterer ซีซั่นหนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตัวหนังอาจจะมีซีซั่นสองนะครับ แต่ทุกคนต้องรอหน่อยนะครับ ถ้ามีผมนั้นจะรีบนำมาสปอยทุกคนรับฟังแน่นอน หากคุณผู้ชมชอบคลิปผมสปอย ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ